สวัสดีค่ะ คุณครูนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันพฤหัสบดีวันที่ กลางเดือนกันยายนแล้วใช่ไหม <laughs> เหลืออีกกี่อาทิตย์คะ อีก2 อาทิตย์ถามใจตัวเองซิว่าพร้อมหรือยัง รักษิตานี่ตอบเสียงดังฟังชัดเจนพร้อมคุณครูเชื่อว่าเขาพร้อมแน่นอนนะคะส่วนคนอื่นๆนี่ตอบเสียงค่อยๆเนี่ย ไม่มั่นใจเนาะ ว่าพร้อมหรือเปล่านะเพราะฉะนั้น 4/3 วันนี้ออกอากาศใช่ไหมคะ 4/1 กับ 4/2 ที่อยู่ปลายทางก็ขอให้ตั้งใจรวมไปถึงนักเรียนที่อยู่ปลายทางทั้งหมด วันนี้ไม่ยาก นะคะ คุณครูไปได้ยัง
ไปได้แล้วค่ะ
เด็กเรียนเนี่ยก็อยากจะเรียนนะไปเลยนะคะคุณครูไปนะต้นชั่วโมงคุณครูจะทบทวนในเรื่องคำกริยา พี่สไลด์มาเลยค่ะ นะวันนี้พบกันว่าวิเคราะห์สื่อโฆษณานะคะวันนี้สนุกไม่ต้องใช้สมองมากนะคะแล้วไม่ต้องใช้ความคิดมากมีนิดเดียวนิดๆหน่อยๆแล้วนอกนั้นก็จะเป็นภาพโฆษณาให้นักเรียนวิเคราะห์ดูว่าเขาโฆษณาขายอะไรแล้วมันน่าเชื่อถือขนาดไหนยิ้มแล้วเห็นไหมยังไม่ทันเรียนเลยนะชอบใจใช่ไหมนี่พอถึงวันมาเสียงคุณหน่อยหาย เพราะแต่ละวัน5 6 5 6พอถึงวันนี้เสียงคุณหน่อยก็หายไปเลย เขียนคำสั่ง จงเติมคำกริยาลงในสำนวนวหารต่อไปนี้ถูกต้องเขียนคำสั่งก่อนค่ะ ปลายทางด้วยนะคะเขียนคำสั่งก่อน เดี๋ยวถ้าไม่เขียนเดี๋ยวไม่ทราบว่าให้ทำอะไร จะได้เอาไว้ดูเวลาสอบนะ คุณครูไม่เร่งรัดนะคะแต่ห้ามคุย ถ้าคุยคุณครูก็จะไปไวๆ ถ้าคุยแสดงว่าเสร็จแล้ว โดยเฉพาะ 4/1 รูปหล่อมองหน้า เพราะเมื่อวานรูปหล่อลอกแต่โจทย์มาส่งครูหน่อยไม่มีคำตอบขนาดครูหน่อยเฉลยคำตอบให้แล้วนะก็ยังลอกแต่โจทย์มาส่งครูหน่อยได้ยังไง แล้วก็ 4/3 ที่ไม่ยอมขีดเส้นใต้ คุณครูพูดแทบทุกชั่วโมง นะคะ ต้องทำงานให้เรียบร้อย นักเรียนเรียนสูงขึ้นเนี่ยอาจารย์นะอาจารย์เขาจะไม่บอกว่าหนู ทำกลับไปทำใหม่ทำให้เรียบร้อย นักเรียนติดรอลูกเดียวนะ แล้วเขาจะไม่บอกว่าตรงไหนที่หนูทำไม่เรียบร้อยอาจารย์ท่านจะไม่บอก เขาถือว่าโตแล้วเพราะฉะนั้นฝึกเอาไว้ เดี๋ยวหนูขึ้นไปอยู่มัธยมนักเรียนก็จะทราบ นะนักเรียนต้องพึ่งตัวเองนะต้องเป็นคนมีความรอบคอบและช่างสังเกต มิเช่นนั้นจะติดรอ รอ รอไปอย่างเดียว นะคนที่เร็วก็เร็ว เขียนด้วยความรวดเร็วนะ เพราะเขียนตัวครึ่งบรรทัดเท่านั้นเองใช่ไหมลูก ใช่ คำสั่งครูให้เติมอะไร คำกริยานะคะเรียนไปหรือยัง เรียนไปแล้วนะคะ ยากหรือง่าย ง่ายมากเลยวันนี้9ข้อเองง่ายมากไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยาก พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ ใครอย่าลอกแต่โจทย์แล้วมาส่งครูหน่อยไม่ได้นะ คำที่เติมให้ขีดเส้นใต้ด้วย ข้อหนึ่ง ใบให้ว่าเป็นคำที่มีตัวสะกดแม่กบ แม่กบ คำที่สองอยู่ในแม่เกยอย่างเงี้ย อ๋อ ใบให้แล้วนะ คำที่สามข้อสามนี่อยู่ในแม่กก มีการใบ้ท่าด้วยเด้อ ไม่เป็นไรใบ้ท่าก็ไม่ว่ากัน ข้อหนึ่งคำกริยาอยู่ในแม่กบ ข้อสองแม่เกยข้อสามแม่กก พอใบ้คนเก่งได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหม รูปรอวันนี้ห้ามลอกแต่โจทย์มาส่งครูหน่อยนะ สไลด์นี้ให้5 นาที อย่าลืมขีดเส้นใต้คำที่เติม ที่อยู่ปลายทางตามให้ทันนะคะและเดี๋ยวคุณครูหน่อยลงไปเนี่ยสมุดจะต้องวางอยู่บนโต๊ะคุณครูหน่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ซีดุลได้ไหม ธนดล ได้ไหมครับ อยากหน้า แม่กบไงข้อหนึ่งอ่ะ แม่กบ รูปหล่อได้ไหมรูปหล่อ อรรถวุฒิได้ครับวันนี้ไม่ลอกโจทย์มาส่งคุณหน่อยนะ เพชรนครได้ไหมครับ อะนะ ได้อะไรนะ ข้อสองก็บอกอยู่ในแม่เกยแม่เกยคือตัวอะไรสะกด ยอยักษ์อ่ะแทนจันงูเห็นแทนจันใบด้วยท่าทางให้เรียบร้อยแล้วด้วย ง่ายมากเลย ไปได้ยัง
ไปได้แล้วค่ะ
ใครที่ไม่ทันก็ลอกโจทย์ไว้ก่อน เดี๋ยวพอคุณครูเฉลยแล้วก็ง่ายนิดเดียว ผ่านหรือยัง ไปนะคะ เป้ามาเฉลยคุณครู ลืมไปอ้าวเฉลยเลยคาบนะคำที่สอง พาย คำที่สามอะไรลูก ปอกไง ลืมไปว่าเฉลยเลย ใครไม่ถูกเลย โหสอนสวรรค์ร้องเลยนะคะ นั่นมันปอกนั่นมันปอกนะนี่ปอกลูกอ่ะต่อไปนะ ข้อสี่ เป็นคำกริยาที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราอะไร แม่กดข้อสอง ไอ้ข้อห้า แม่กบมา ข้อหก ข้อหก แม่กดค่ะ ข้อหกเอาแม่กด ได้อย่างแทนจัน ได้แล้วค่ะ เอ๊ะเห็นเฉลยเลยนี่อย่าจ้องรอลอกอย่างเดียวนะ หัดคิดนะหัดคิด ใครเสร็จแล้ว เอาซีกนู้นล่ะ ไม่ยกมือเลยแสดงว่ายังไม่เสร็จใช่ไหม เสร็จหรือยัง ยัง ธนดลเสร็จหรือยัง เหลืออีกหนึ่งข้อฮะข้อ6อยู่ในแม่กด อยู่ในแม่กด ได้ยินเสียงคนพูดแล้วน่ะ ใครยังไม่เสร็จอีก มีไหมคะ ไม่เป็นไรคิดไม่ออกอะ่ะ เสร็จหรือยังคะ นิชานันเสร็จหรือยัง เอาเฉลยข้อ5ตอบว่า เอ้ยขอโทษเดี๋ยวขอโทษข้อ4ข้อ4ลูกอ่านมันก็ ปิด ข้อ5ข้อ6
ลบรอยเท้า
วัดรอยเท้า ลบรอยเท้ามีแล้ววัดรอยเท้า แหมกลุ่มนู้นเฮแซก็ตอบถูกใช่ไหมอ๋อตอบถูกต่อไป ข้อ 9คำกริยาที่อยู่ในแม่กอกา ไม่มีตัวสะกด ข้อ 9เป็นคำกริยาที่อยู่ในแม่กอกาไม่มีตัวสะกด
ข้อ8มี ข้อ8มีเหรอ
ข้อ 7มีข้อ 8ก็มีค่ะ เชิญค่ะ ข้างหน้าก็ยังว่างอยู่ค่ะ นานั่งที่เก้าอี้ที่ว่างๆเลยลูก ข้อ 7ใครไม่ได้บ้าง ข้อ 7ก็เปรียบกับคนที่ชอบหมักงานเอาไว้เยอะๆเยอะๆ
ข้อ7ได้แล้วเหลือข้อ8อย่างเดียว
ข้อ 8เนี่ยนักเรียนก็ได้ยินนักเรียนเคยได้ยินเชื่อสิ นักเรียนก็ต้องเคยพูด แซสิตาบอกบ่อยมากเลย เพื่อนเข้ามาทีหลังเขายังทำเลยเห็นไหมเติมคำกริยา เพื่อนที่มาทีหลังเห็นไหมเขายังทำเลยเห็นไหมน่ะ ใส่เสื้อสวยซะด้วย ใครยังไม่เสร็จต้นทาง ต้นทางใครไม่เสร็จ ต้นทาง เสร็จยังธนดล เหลือกี่ข้อ อ้าวเฉลยได้ยัง ข้อ7เติมคำว่า คนที่ชอบทำงานค้างๆไว้ข้อ8อม ข้อสุดท้าย ข้อ8บอกลักษิตาบอกใช้บ่อยใช่ไหม ใครถูกหมดเลยมีไหม โอ้กลุ่มนู้นนะเยี่ยมมากเลยอ่ะโอ้ นั่งเสือซุ่มนะเนี่ยเอาไปทางเขายกมือด้วยไหมเนี่ยสองคนเห็นไหมเขาถูกด้วยเข้ามาทีหลังเห็นไหมเยี่ยมมากเลยอ่ะ น่ารักมาก อ่ะ อันนี้ต่อไป มาดู เราพบกันข้อว่าการวิเคราะห์สื่อ